มาครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีชาวติดเล่นทุกคนนะครับผมแต่ใครจะติดเล่นอะไรไม่รู้แต่ผมช่วงนี้ผมติดหีอ่ะโอ้โหโคตรเหี้ยเลยสัตว์ โอเคครับผมเพื่อนๆอาจจะงงว่าทำไมผมเปิดหน้านี้ไว้นะครับผมก็คือมีคอมเมนต์ของท่านนี้ครับผมบอกว่าคลิปหน้าขอไม่มีกองหลังนะครับกองหน้ากับกองกลางสิบตัวไปเลยเกมรุกคือเกมรับที่ดีที่สุดครับฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โห โอ้โหแล้วมันอย่างนี้มันก็เข้าทางผมอีกแล้วครับผม นะ แล้วมาดูกันซิว่าแผนที่เราจัดตามคอมเมนต์ของท่านนี้นะครับมันจะเป็นเช่นไรนะจัดไป แท้เด้ โอ้โห อันนี้ก็คือพยายามจัดให้ได้ที่สุดแล้วนะครับผมแต่ว่าข้างหลังนี่คือเหมือนเขาบังคับไม่ให้มันมันทำมันเลื่อนไปไม่ได้อะคือผมจะดันมันเป็นตรงกลางมันไม่ได้เพื่อนๆดูนะ ดูดิเห็นปะ เห็นไหมเอามากลางรับก็ไม่ได้นะ ก็เลยแบบขอเว้นไว้ให้มันอยู่กับซ้ายกับขวาหน่อยนะเพื่อนๆนะ ก็แผนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าแผนนี้แบบมันเราจะชนะบ้างหรือเปล่านะครับผมหลังจากที่เราแพ้มาแม่งแพ้ทุกคลิปอะเออไอ้เหี้ยดูจะไปเล่นแผนดีแผนเหี้ยต้นตีนอะไรก็แพ้หมดครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปกูจะเล่นแบบแผนดีๆต้องดูดิกูจะชนะไหม เหมือนแบบเวลามาอัดคลิปที่ไรอะคือแบบแพ้ตลอดอะเออนะ มันคือแบบแทบไม่เคยชนะเลยอะคือไม่ไม่ต้องแทบอะคือไม่ชนะเลยดีกว่าแต่คลิปต่อไปเดี๋ยวกูจะแบบเล่นดีๆแล้วดูดีแม่งจะชนะไหมโอ้โหเดี๋ยวดูคลิปนี้ดูคลิปนี้ก่อนคลิปนี้ก็เหี้ยตามเคยนะเพื่อนๆโอเคครับผมแล้วเราไปเจอในเกมนะครับมาผมเข้าสู่เกมครับโอ้โหหลังค่อนข้างโบนะ ก็คือแบบเปิดกลางไว้อะเปิดแบบโงเห้งอะเหมือนเปิดคล้ายๆเปิดหน้าผากอะโอ้โหเฮ้ยสัตว์ เปิดหน้าผากรับโงเห้งอะไรประมาณนั้น มา เราจะเล่นแบบสุดฝีมือเลย คือผมต้องชนะบ้างละไม่นั้นมันแพ้อะไรเยอะแยะ มาดิวะมาดิวะ เปิดหัวสวยดิแบบเนี้ยเปิดหัวสวย แบบนี้มาก็เปิดหัวสวยดิไม่ให้และไม่ให้ไม่ให้กูดูด้วยกูอุตส่าห์จะดูเฮ้ยอันนี้มันเก่าเกม ไอ้บักอันนี้มันเก่าเกม ว่าจะดูแบบไฮไลท์แบบภาพกีฬามันๆซะหน่อยอ่ะ ยาวดิครับ ไอ้แผนนี้คือแบบเกมลุกนี่คือดุดันเปล่าวะเดี๋ยวเขาต้องลองดูนะคือจะ confirm ไม่ได้อะเพิ่งเริ่มเกมแบบไปแปดนาทีแต่เราก็ซัดไปหนึ่งเม็ดแล้วอะ นี่แน่หวดดิ หวดดิครับ <coughs> หน้าเราเยอะอยู่แล้วเราไม่ต้องห่วง คือกดส่งไปไงก็แบบถึงถึงหน้าเราอยู่ดีอะ เฮ้ยทำไมวันนี้พูดแล้วมันน้ำลายพุ่งไว้สัส โอ้คิมิดค่อนข้างช้าคิมิด นั่นแน่ ไอ้บักนี่มันท่าเยอะ แม่งส่งแบบควาย เพื่อนเห็นปะโอ้โหดูดิเรียงเรียงแถวหน้ากระดานไอ้เหี้ยเอ้ย กูนึกว่าเข้าแถวรอดอไอ้สัตว์ แม่งเรียงแถวก็หน้ากระดานกันห้าตัว ถ้ามันใส่กลางได้ห้าตัวนี่เป็นแบบห้าห้านี่แม่งแจ๋วเลยนะ แต่นี้คือต้องยอมยอมระเบียบระเบียบเกมเขา นะ ไม่นั้นเจอกูปั่นขั้นสุด เจอกูใส่สุดอยู่แล้ว อยากขาหักก็ละเลวาน เลวานอยากมีอนาคตที่ดีเปล่า เฮ้ยส่งนี้ก็โดนดิเฮ้ย โอ้โหเกือบไป นึกเมื่อกี้ผมนึกว่ามันจะส่งตัวตัวล่างนะถ้าส่งตัวล่างนี่ ผมวิ่งบนเลยอ่ะวิ่งโต๊ดอ่ะโอ้โหเหี้ยแล้วมันห่วงหรือเปล่า วิ่งโต๊ดมันมีที่ไหนวะวิ่งโต๊ดที่รู้เรามีตุนหนึ่งลูกแล้ว <coughs> เรา ขอไม่แพ้บ้างเหอะ ขอชนะบ้างเหอะเอางี้ดีกว่านะ มันจะคนบ้าอะไรจะแพ้ตลอด ก็คนอย่างกูนี่แหละอ้าวอย่างนี้ก็เสร็จดิไอ้ที่ล้อเล่นกับระบบไอ้ที่ล้อเล่นกับระบบ ล้อเล่นกับระบบ โอ้โห มึงยิงอะไรของมึงวะ โอเดกาด มึงงี้ยิงงี้สมแล้วแหละที่มึงไม่ได้แชมป์อาร์เซนอลนะโอ้โหเหี้ยหาตีนไอ้สัตว์ช็อตเรียกแขกอันนี้ช็อตเรียกแขก ไปเรียกแขกอีกแล้วกูนี่ ยิงแบบไม่ได้ลุ้นน่ะ ยิงแบบได้ลุ้นหน่อยก็ยังดีนะ เฮ้ยโอ้โหไอตัวนี้แม่ง มันชอบจ่ายบอลแบบเหนือชั้นว่ะ โยฮันคลัฟอะ วิ่งดิ วิ่งดิพ่อหนุ่ม โอ้พ่อหนุ่มไม่วิ่งวะ จะได้แทง อ่าใกล้ๆไม่ส่งไงใกล้ๆไม่ส่งไงที่เหมือนดักโดนยิง มึงใกล้ๆมึงไม่ส่งมันเหมือนมึงทำอย่างนี้เหมือนอยากโดนยิงอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูว่ามันเริ่มรั่วกันแล้วมันเริ่มหลอนกันแล้ว มึงหลอนอะไรกันเนี่ยไอ้ชาย กูถามจริงๆเหอะ กูถามจริงเหอะมึงหลอนอะไรกันเนี่ย เข้าดิ สวนดิ อ่าบนโล่งเลยอย่างเงี้ยบนโล่งเลยซอนพาทัวร์ดิ ซอนพาทัวร์ดิ ซอนพาทัวร์ดิ เรียบร้อยโอ้ โหอะไรวะเฮ้ยทำไมมึงยิงไม่เข้าอ่ะ โอ้โหโชคชะตา โชคชะตามึงเป็นอะไรกับกูเนี่ย นะ มึงจ่อๆอย่างนี้มึงยิงไม่เข้าเหรอนี่เมื่อกี้ผมเอาชัวร์เลยนะเว้ย ผมกลับปาดไปตัวโล่งๆเอาชัวร์เลยนะเว้ย โอ้โหมึงยิงไม่เข้าเหมือน จี เอ็ม มันแบบตั้งใจให้ผมแบบแพ้ทุกเกมอะนะ เวลาแบบอัดคลิปให้ดูเนี่ย เหมือนตอนไม่อัดคลิปก็เถอะกูก็แพ้เหมือนเดิมอะ ทุกวันนี้แรงกูยังไม่ไปไหนเลย กูจะบ้า เมื่อกี้มันควรได้แล้ว ล้ำหน้าดิเจอสูตรหลังไม่มีล้ำหน้าไปดิ หลังไม่มีไปอยู่หน้ากันหมด เข้าเถอะเข้าตัวหนึ่งดิเข้าตัวหนึ่งดิ อ่าสวนเอ้ย โอ้โหจ่ายบอลแม่งจ่ายบอลส้นตีนจัดเลยอ้าวโอ้โห ไอ้นี่หลอกยักกระทั่งวิ่งตอนวิ่งไอ้เหี้ยวิ่งหลอกบอล หลอกตัวเองด้วยที่สำคัญ ไปยาวๆข้างหน้าเนี่ยรอกันห้าตัวเลยนะ รอกันห้าตัวเลยนะ วน โอ้โหความแข็งแกร่งสู้ไม่ได้วะ ความแข็งแกร่งมันสู้ฟาบินโญ่ไม่ได้ เคลียร์เดี๋ยว เคลียร์ยาวๆโขกไป
Attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
เอ้ยบนบน บน บนบนไล่หน่อยไล่หน่อยไล่หน่อย ช่วยหน่อยนะช่วยหน่อยนะช่วยกันหน่อยนะช่วยกันหน่อยนะ เข้าดิ เยี่ยม โอ้โหไอ้เหี้ยเดบอยนี่แม่งดักบอลกูได้ทุกทีเลยว่ะ ไอ้ที่นี่ชอบบนไอ้ที่นี่ชอบยูเทิร์นนะ นี่ที่สายยูเทิร์นนะ เอ้ยอย่าให้ยิงอย่าให้ได้ยิง หลังมีน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ไปสวนดิ หลังมีน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยส่งบอลแบบค่อนข้างเหี้ยว่ะทีมกูเนี่ย มันมั่วตำแหน่งแล้วมันส่งบอลเหี้ยจัด ค่อยๆดิค่อยๆดิใจเย็นดิ ใจเย็นดิ โอ้โห มึงจะไม่ยืนแบบอยู่หน้าเขาหน่อยเหรอวะ มึงจะไปอยู่แต่ข้างหลังเขาเนี่ยอยู่ข้างหลังเขาบอลจะถึงมึงมั้งเนี่ย นี่ยึกยักยึกยัก วันทูไปดิ โอ้ จิ้มดิครับรู้เลยอย่างงี้ เขาเรียกว่าอ่านกิน เขาเรียกว่าอ่านกิน โอ้โหเฮ้ยแม่ง เนี่ยกูจะบอกอะไรให้นะเว้ยมึงยืนกันห้าตัวเลยหลังเขามีสี่ แต่มึงส่งเฮียอะไรไม่ผ่านกันเลย หรือมันผิดที่กูวะ ดูดิส่งไปไหนก็มีแต่ทีมเขา ส่งไปไหนก็มีแต่ทีมเขา มามึงเอาบ้างดิ มึงเอาบ้างดิ มึงเอาบ้างดิ นี่ล็อก ล็อกคงคอย เฮ้ยเฮ้ยเป็นเรื่องแล้วเฮ้ย เฮ้ยไม่นะ ไม่นะเป็นเรื่องแล้วไม่นะ โอ้โหสุดยอดตัวนี้ตัวนี้สุดยอด ยกความดีความชอบให้บักอันนี้เลย โบะเขาให้ โบะเขาให้
Minute added time.
โบะเขาให้ติกิตาก้า โอ้โหไม่ให้ผมบุกซะหน่อยวะ วู้ฮู้ในที่สุดเราก็ชนะแล้วครับผมโหไม่อยากจะเชื่อเลยว่ะ เพราะว่าแผนของท่านผู้นี้นะครับผมท่านที่คอมเมนต์มานี่จะสามารถทำให้ผมมีชัยชนะได้ครับโอ้โหเย้ยแม่งฟังแล้วรันทดใช่ไหม เอาครับผมมา แผนส้นตีนนี้ก็สามารถชนะได้แล้วครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมใครอยากให้ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้นะครับแบบขอแบบปั่นๆแบบส้นตีนเลยนะ คือเดี๋ยวผมจัดให้เลยมันคือแบบเข้าทางผมอยู่แล้ว โอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม